เศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐี บ้านทุ่ง
กรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมน้ำคือชีวิตสมุนไพรสกัดเก้าชนิดในเม็ดเดียวสุขภาพดีวันนี้กับ ซี โอ ออย
ชูขอแฉ ที พี วัน เครื่องผลิตปุ๋ยเต็มสูตรลดต้นทุนได้มากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ง่ายนิดเดียวเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส
เรื่องเครื่องผสมปุ๋ยไม่ต้องคุยต้องผม
ถ้าท่านต้องการพื้นคอนกรีตพิมพ์ลายที่สวยงามรวดเร็วเด่นชัดเทพอมรรัตน์จัดให้
ยินดีรับใช้ทั่วประเทศค่ะ
เป็นพระราโชบายเป็นแนวพระราชดำริที่อยากจะสืบสานรักษาและต่อยอดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเนี่ยผมเองไปได้ความรู้มาจากการไปอบรมจิตอาสา
โอ้ค่ะ
พระราชทานเนี่ยเก้าศูนย์สี่นะไปเข้าโรงเรียนจิตอาสาเก้าศูนย์สี่หลักสูตรพื้นฐานรุ่นหนึ่งปีหกสอง
รุ่นหนึ่ง <laughs> ค่ะ
นะก็มีให้เรียนเรื่องโคกหนองนาด้วย
นี่
หลักสูตรทุกหลักสูตรเนี่ยรัชกาลที่สิบพระองค์ท่านเนี่ยเป็นผู้พระราชทานให้เราก็เลยเป็นนักเรียนนักเรียนทุนนักเรียนของพระเจ้าอยู่หัวทุกคนมีองค์ความรู้เข้าใจเรื่องโคกหนองนาแล้วก็ไปขับเคลื่อน
จ้ะ ค่ะ
เพื่อที่จะน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตไอ้ที่เรามีของเราเองเนี่ยมันจะเหลือกินเหลือใช้ไปช่วยคนอื่นได้ด้วย
คือการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีแล้วให้ได้แล้วแบ่งที่สำคัญ ช่วงที่เกิดโควิดเนี่ยสิ่งที่มันเกิดวิกฤตแต่ที่จริงแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบท่านทำไว้ให้เราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องโคกหนองนาหนึ่งไร่ที่ท่านบอกไง
ครับหนึ่งไร่ก็สามารถเลี้ยงตัวเองได้นะลดรายจ่ายแล้วก็ สามไร่ก็ทำให้เรานี่ปลดหนี้ปลดสินนะ
จ้ะ
ถ้าสิบถึงสิบห้าไร่นี่รวย <laughs> ช่วยคนอื่นได้เยอะ
<laughs> ช่วยอยู่เยอะเนี่ยค่ะแค่พัฒนาการจากตัวเรา เพราะเพราะตัวเรามีความรู้ก็พัฒนาไปสู่ชุมชนตำบลและก็อำเภอจังหวัดและที่สำคัญคือเพื่อประเทศชาติค่ะ
ช่วงนี้เรากำลังทำโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลซึ่งคนอื่น
โอ้โห
คนอื่นเรียกชื่อเล่นค่ะเรียกโคกหนองนาโมเดลจริงๆ
นั่นชื่อเล่น
ชื่อเล่นแต่เราบอกว่าพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตเพราะมันไม่ใช่มิติเกษตรอย่างเดียว
ชื่อจริงคือ เออ
แต่มันเป็นมิติของการเรียนรู้เพื่อนำไปสู่การพัฒนาคนพัฒนาที่อยู่อาศัยพัฒนาชุมชนพัฒนาสิ่งแวดล้อม
โอ้
เข้าโครงการและสนุกมีกิจกรรมเจ็ดขั้นตอนแต่สำคัญที่สุดคือขั้นตอนหนึ่งนะคะ
เออ
การพัฒนาคนนะคะ
รัชกาลที่สิบ
รัชกาลที่สืบสานรักษาต่อยอด
ต่อยอด โอ้โห
โครงการของกรมการพัฒนาชุมชนต้องอบรมคน ห้าหมื่น กว่าคนทั่วประเทศครัวเรือนที่เข้าร่วมโครงการเนี่ย สองหมื่นห้าพัน กว่ารายอบรมคนอย่างเดียวไม่ได้เพราะอะไรคนที่ดูแลโครงการคือพัฒนาการจังหวัดพัฒนาการชุมชน
ไม่ได้ อ่ะ
และก็นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบคือลูกจ้างที่ลงแปลงฉะนั้นเราต้องเพิ่มอีกเกือบหมื่นคนก็กลายเป็นว่าตอนนี้ทั่วประเทศเราต้องอบรม สามหมื่นห้าพัน กว่าคนเรามีโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง หนึ่งห หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ ตอนนี้ ห้าหมื่น กว่า
ห้าหมื่นกว่า
ห้าหมื่น กว่า ฉะนั้นทุกคนจะผ่านการอบรม การที่จะขับเคลื่อนประเทศให้สำเร็จและไปสู่ความยั่งยืนเนี่ยไม่ต้องอะไรค่ะ อยู่แค่เปิดใจรับและลงมือทำนะคะ
ถ้าจะพัฒนาคนก็ต้องให้เขาลำบาก
กัน
ต้องฝึกจากความลำบาก ไม่ใช่ฝึกจากความสบาย
ค่ะ
เริ่มแต่ตีห้าเพราะตอนช่วงเช้าเนี่ยคนจะมีความรู้สมองเนี่ยมันจะเปิด
โล่งมาก
นะ
ค่ะ
พอสายบ่ายอากาศเริ่มร้อนเนี่ยต้องพาลงมือทำ นะลงมือทำของจริงเพราะเขาจะง่วง
<laughs> ของจริง ค่ะ
แล้วตอนค่ำเนี่ยห้ามบรรยายมากต้องสรุปให้เขามาสรุปกันมาดีเบตกันมาเถียงกันหรือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย
จ้ะ
ที่ที่ท่านพระราชทานให้เรา แล้วก็รวมถึงทฤษฎีใหม่ๆกว่า สี่สิบ ทฤษฎีเนี่ยที่เรามาประยุกต์ลงสู่โคกหนองนาโมเดลเนี่ย
จ้ะ
จริงๆมันเป็นทางรอดนะมันไม่ใช่ทางเลือกท่านเคยรับสั่งพระราชทานไว้ให้ว่าเศรษฐกิจพอเพียงหรือทฤษฎีใหม่เนี่ยสองอย่างนี้จะทำความเจริญให้กับประเทศได้
นี่
แต่
แต่
มีห้าเงื่อนไขสำคัญครับ
หนึ่ง
ต้องมีความเพียรสองต้องอดทนเพราะมันไม่ง่ายฮะ
อันนี้สำคัญ ต้องอดทนสำคัญมาก
สาม ต้องไม่ใจร้อน ต้องไม่พูดมากก็คือต้องลงมือทำเลยและสุดท้ายที่สำคัญมากคือต้องไม่ทะเลาะกัน
ค่ะ
ช่วยกันทำ
รู้รักแล้วก็สามัคคี
นะรู้รักสามัคคีกันทำเพราะนั้นวิธีนี้คือการใช้ธรรมชาติด้วยการกระจายน้ำตามหลักแรงโน้มถ่วงโลกด้วยวิธีที่ธรรมดาที่สุดก็คือแค่ขุดคลองคลองไม้ไผ่แค่นั้น
ค่ะ เนี่ยเนี่ย
ไม่ต้องไปใช้เครื่องจักรไม่ต้องใช้อะไรได้ออกกำลังด้วยไง
เนี่ยคือ และนี่ก็คือที่บอกว่าห่มดิน
อันนี้การห่มดินทำอันนี้ก็คือบ้านที่จุลินทรีย์เขาอยู่กัน
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญค่ะ ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ
พระองค์ทรงพระเจริญ
โคก
หนอง สพชนครนายกค่ะ
บ้านทุ่ง บ้านทุ่ง